ต่อกันที่ โจทย์ท้ายบทข้อหกค่ะ ข้อหกยังเป็นตัวแปร y เหมือนเดิม ช่วงนี้ชื่นชอบตัวแปร y มาเลย เริ่มด้วยการแยกตัวประกอบอันที่แยกได้ก่อน y ส่วนด้วย อ่ะ เดี๋ยวพี่อ่านโจทย์ให้ฟังรอบหนึ่ง y ส่วนด้วย y กำลังสองลบ สาม y ลบสิบลบกับ สอง y ส่วน สอง y กำลังสองบวก y ลบหกข้อข้อนี้เขาให้หาไอ้เจ้าเนี่ยอยู่ในรูปผลสำเร็จ แยกตัวประกอบด้านล่าง y กำลังสองลบ สาม y ลบสิบ แยกเป็นสองวงเล็บเลย เป็น y กับ y อะไรเอ่ยคูณกันได้ลบสิบ บวกกันได้ลบสามติ๊กตอกคิดแป๊บ พี่คิดออกแล้วน้องคิดออกยังเฉลยแล้วนะ ก็คือลบห้า กับบวกสองโอเคป่ะ ใครยังไม่ได้พยายามไปทำเองนะ หมายถึงฝึกฝนเรื่องแยกตัวประกอบ เพราะว่าจะสำคัญไปถึงม.ปลายเลย อืม ลบกับ สอง y ส่วนด้วย สอง y กำลังสองบวก y ลบหก สองวงเล็บเหมือนเดิม สอง y กำลังสองแยกเป็น สอง y กับ y ลบหกอ่า ค่อยๆนึก นึกออกยัง <laughs> พี่ดูรีบเนาะ สามกับสองไง ทันไหมมีมีใครไม่ทันไหมคิดไม่ทันต้องไปฝึกเองนะ มันต้องใช้การฝึกฝน อธิบายไปอ่ะ เราก็ยังไม่คล่องหรอก พอทำได้อะแน่นอน แต่ว่าอยากถ้าอยากได้ speed อยากเร็วๆอ่ะ ต้องทำเองบ่อยๆ อ่ะ แล้วบวกหรือลบ ต้องบวกกันเป็นบวก y ใช่ป่ะสี่ก็ต้องเป็น สี่ y ลบกับ สาม y โอเค ต่อมา อ่า ส่วนมีตัวไหนเป็นตัวร่วม มี y บวกสอง แล้วมีอะไรอีก y ลบห้า ใช่ป่ะ ตัวร่วมหายไป อันที่ไม่ใช่ตัวร่วมเริ่มเอามาใส่ได้เลย อย่างนี้เนาะ อ่า ก่อนที่จะมันมาจะเป็นก้อนนี้ ไอ้ y ตัวเนี้ยต้องคูณกับอะไรก่อน เมื่อกี้เราเพิ่ม สอง y ลบสามเข้ามาในก้อนนี้ถูกป่ะ จาก y ลบห้ากับ y บวกสองมันเพิ่ม สอง y ลบสามมา งั้นเราก็เพิ่มขึ้นข้างบนด้วย เพิ่มข้างล่างก็ต้องเพิ่มข้างบน เห็นป่ะ ลบกับ สอง y คูณกับ สอง y บวกโทษค่ะ สอง y ลบสามคือนี่ กับ y บวกสองคือนี่ ขาด y ลบห้า แค่นี้เอง ก็เท่ากับ y คูณ สอง y ลบสามเป็น สอง y กำลังสองลบ สาม y ลบ สอง y คูณ y ลบห้าก็เป็นลบ สอง y กำลังสองบวก เท่าไหร่ สิบ y ส่วนด้วย อ่ะอย่าเพิ่งคูณนะเผื่อตัดกันได้ y บวกสองคูณ y ลบห้า คูณ สอง y ลบสาม โอเค ตัวบน สอง y กำลังสองตัดกัน เหลือ ลบ สาม y บวก สิบ y ก็คือ เจ็ด y ส่วนด้วย y บวกสองคูณ y ลบห้าคูณ สอง y ลบสาม มีอะไรตัดกันได้ไหม ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือคูณกระจาย ก็เท่ากับ เจ็ด y คูณกับ y บวกสองคูณ y ลบห้าได้ y กำลังสองบวก สอง y ลบ ห้า y คือลบ สาม y แล้วก็ลบกับสองคูณลบห้าเป็นสิบ คูณกับ สอง y ลบสาม ขึ้นกระดาษใหม่นะ น้องจดต่อไปเลย จดด้วยนะ จดตามด้วยนะ เท่ากับ เจ็ด y ส่วนด้วย เอ่อ เมื่อกี้อ่ะลอกมาก่อน สอง y กำลังสองลบ สาม y ลบสิบ น้องจดต่อไปเลยนะ ไม่ต้องลอกซ้ำ อย่างนี้ใช่ป่ะ เท่ากับ เจ็ด y คูณด้วย กระจายเข้าไป y กำลังสองคูณ สอง y ได้ สอง y กำลังสาม y กำลังสองคูณลบสามได้ลบ สาม y กำลังสอง ลบ สาม y คูณ สอง y ได้ลบ หก y กำลังสอง ลบ สาม y คูณลบสามได้บวก เก้า y ลบสิบคูณ สอง y เป็นลบ ยี่สิบ y ลบสิบคูณลบสามได้ สามสิบ เท่ากับ เจ็ด y ส่วนด้วย สอง y กำลังสอง <laughs> เกือบพูดผิดละ ลบสองลบ สาม y กำลังสองลบ หก y กำลังสองก็เป็นลบ เก้า y กำลังสอง บวก เก้า y ลบ ยี่สิบ y ก็คือลบ สิบเอ็ด y แล้วก็บวกกับ สามสิบ เท่านี้เอง นี่คือคำตอบสุดท้ายของข้อนี้ในรูปผลสำเร็จค่ะ
อย่าลืมกด subscribe นะคะ